และมาในวันนี้เราก็จะมาสอนคุณผู้ชมมาทำการเพิ่มยอดไลค์ในตัวโพสต์ของ Facebook กันสำหรับใครที่ไม่ค่อยมียอดไลค์และอยากจะเพิ่มขึ้นมาก็ลองมาดูและทำตามกันไปได้แบบง่ายๆกันได้เลยแล้วดูวิธีขั้นตอนแรกให้เราเดินเข้ามาที่ตัวของเว็บไซต์ที่มีชื่อว่า HMM Dollar แต่มีที่เว็บไซต์แปะไว้ให้ก็สามารถที่จะกดเข้ามาใช้งานทำตามกันไปได้ และเมื่อได้เข้ามากันได้แล้วในตัวเว็บไซต์เขาก็จะมีให้ได้ลงชื่อแล้วก็สมัครสมาชิกสำหรับใครที่อาจจะไม่มีสมาชิกสามารถที่จะกดสมัครกันไปก่อนได้เลย ก็กดเข้ามาสมัครกันไปแล้วที่หน้าต่างการสมัครเขาก็จะเป็นแบบนี้ โดยให้เราสามารถที่จะมากรอกหัวข้อและข้อมูลตามที่เขาได้กำหนดกันเอาไว้แบบนี้เพื่อทำการสมัครสมาชิกกันไปได้ หรือหากว่าใครที่มีบัญชี Google Gmail และอยากจะสมัครกันไปแบบง่ายๆก็ให้เลื่อนเข้ามาแล้วก็สมัครผ่านบัญชี Google Gmail ที่อยู่ตรงด้านบนนี้กันไปเลยก็ได้เนาะหรือสำหรับใครที่อยากจะสมัครกันไปเสร็จแล้วหรือว่ามีบัญชีกันอยู่แล้วก็ให้ย้อนกลับมา แล้วก็กดลงชื่อเข้าใช้งานกันไปได้เลย แล้วก็พอทีนี้ให้เราเดินเข้ามาที่ตัวของเว็บไซต์เว็บไซต์เขาก็จะมีหน้าต่างให้เป็นแบบนี้เลย โดยมีหัวข้อแล้วก็หมวดหมู่บริการ ให้กับเราได้มาใช้งาน แล้วก็จะมียอดเงินอยู่ตรงด้านบนนี้ ให้กับเราได้มาสั่งซื้อแล้วก็ใช้งานทำการในจุดต่างๆของด้านนี้กันได้เนาะ และสำหรับใครที่เข้ามาใช้งานไปครั้งแรกไม่มียอดเงินหรือยอดเงินหมดกันไป ก็ให้กดเข้ามาที่ตรงด้านนี้กันไปก่อนได้เลยที่คำว่าเติมเงิน โดยกดเข้ามาก็แล้วที่หน้าต่างตรงนี้เขาก็จะเป็นหน้าต่างแบบนี้ให้กับเราได้เข้ามาเพื่อที่จะทำการเติมเงิน โดยสามารถที่จะเลือกช่องทางไว้กันได้เลยเนาะในการเติมเงินเพียงแค่กดคลิกเข้าไปที่คำว่าช่องทางเขาได้มีช่องทางก็มาเป็นแบบนี้เลยสี่ช่องทางไม่ว่าจะเป็นสแกน QR Code จะเป็น TrueMoney Wallet Cryptocurrency หรือว่า Perfect Money ก็ถ้าว่าเรารู้จักช่องทางออนไลน์สะดวกช่องทางไหน เลือกกันไปแล้วในสี่ช่องทางนี้แล้วก็ทำการเติมเงิน ก็จะเป็นการเติมเงินให้ได้เติมเงินกันได้แล้วแบบง่ายๆหรือถ้าว่าเติมเงินกันไปเสร็จแล้วหรือว่ามียอดเงินกันอยู่แล้ว ก็ให้ย้อนกลับมากันได้เลยเนาะที่หน้าต่างแรกของเว็บไซต์เพื่อที่จะมาใช้งานและทำการ อย่างในวันนี้เราก็ต้องการจะทำการเพิ่มในส่วนของยอดไลค์ตัวของโพสต์ Facebook ของเราแล้วกดคลิกเข้าไปที่ตัวแพลตฟอร์มกันไปเลย แล้วก็มากดคลิกกันต่อเลยเนาะที่ตัวหมวดหมู่ว่าหมวดหมู่ที่ต้องการจะเป็นอันไหน เพิ่มยอดไลค์ก็อยู่บนเลขกันนี้อยู่แล้ว เราก็จะขอเลือกเป็นอันนี้เลยคุณผู้ชมเลือกตามที่ต้องการได้ และเมื่อเลือกกันได้แล้วที่ตัวหมวดหมู่นี้ก็เลือกกันต่อที่ตัวของบริการ บริการเขาจะเป็นราคาแล้วก็จะมีให้เลือกเยอะเยอะแยะมากมายแบบนี้กันเลยเนาะสนใจไหนก็เลือกกันได้เลย อย่างของเราก็จะขอเลือกเป็นอันนี้ก็กดคลิกเข้าไป และเมื่อเลือกกันได้แล้วที่ตัวหมวดหมู่และบริการแบบนี้ทีนี้ให้ย้อนกลับมาที่ตัวของโพสต์ Facebook ของเราเองเพื่อทำการคัดลอกลิงก์เขากดมาที่สัญลักษณ์ของแชร์ฟูเลยเนาะแล้วก็จะมีคำแบบนี้ขึ้นมาก็ให้กดคัดลอกลิงก์มาเลย และเมื่อได้ลิงก์ของตัวโพสต์กันมาแล้วให้ลิงก์มาวาง แล้วพอได้วางลิงก์กันแล้วทีนี้ก็ให้ใส่จำนวนที่ต้องการจะเพิ่ม แล้วพอได้ใส่จำนวนนี้ก็จำนวนตามที่ต้องการได้แล้วทีนี้ก็ให้กดสั่งซื้อที่ตรงด้านล่างเข้าไปได้เลย และพอได้สั่งซื้อกันได้แล้วโดยคำสั่งซื้อเขาก็จะมีระบบขึ้นมาเป็นการแจ้งบอกแบบนี้ ให้กับเราได้สามารถที่จะดูออเดอร์สถานะกันไปได้หากว่ากดเข้ามาที่ตรงได้ที่คำว่าประวัติการสั่งซื้อ ดูหน้าต่างของคำว่าประวัติการสั่งซื้อเขาก็จะเป็นหน้าต่างประมาณแบบนี้เลยดูให้เราได้สามารถที่จะเข้ามาเพื่อมาทำการคัดลอกลิงก์เอ้ยเพื่อเข้ามาเช็คดูเนาะว่าในส่วนของออเดอร์มีปัญหาหรือว่าขัดข้องยังไงไหม อาจจะหากว่าของใครที่ขึ้นมาว่ารอดำเนินการกำลังดำเนินการก็สามารถที่จะเข้ามารอกันก่อนได้เลยหรือถ้าของใครที่ขึ้นมาแล้วว่ามีการยกเลิกหรือว่ามีปัญหาขัดข้อง ก็สามารถที่จะกดเข้ามาที่หัวข้อด้านนี้ไปก่อนได้ที่คำว่าตั๋วโดยหน้าต่างคำว่าตั๋วเขาจะเป็นหน้าต่างแบบนี้ให้กับคุณผู้ชมได้กดเข้ามาเพื่อที่จะไปทำการพิมพ์หัวข้อและข้อความเพื่อที่จะทำการแจ้งหรือว่าให้ได้ติดต่อสอบถามปัญหาแอดมินอย่างเมื่อกี้เลยเนาะถ้าหากว่ากำลังใช้งานอยู่เห็นว่าออเดอร์มีการยกเลิกก็เข้ามาไปแล้วก็พิมพ์หัวข้อและข้อความที่ต้องการกันไปได้เลย หรือใครที่อยากจะแนบรูปภาพให้กับแอดมินได้ดูก็สามารถที่จะแคปแล้วก็แนบรูปภาพผ่านตรงช่องทางนี้กันไปได้แบบง่ายๆกันได้ด้วยเนาะและสำหรับคุณผู้ชมคนไหนที่อาจจะเข้ามาใช้งานกันไปแล้วไม่ได้มีปัญหาหรือว่าขัดข้องอาจจะสั่งซื้อกันไปแล้วอยากที่จะดูยอดมากกว่าว่ายอดจะเป็นยังไงก็ลองให้ย้อนกลับมาดูกันได้นะว่าตอนนี้ยอดไลค์ของในตัวโพสต์จะขึ้นมาบ้างหรือยังว่าเป็นยังไงแต่อย่างในตอนนี้เลยของเดิมก็ได้อยู่ที่21เราก็มาลองนี้หน้าจอดูกันไปนะว่าจะขึ้นมาบ้างหรือยังว่าเป็นยังไงลองรีหน้าจอดูกันเลยแล้วก็นี่เลยเนาะหลังจากที่ทำการสั่งซื้อกันไปแล้วก็นั่งรอสักครู่จากเมื่อกี้ตอนนี้ยอดไลค์ในคลิปวิดีโอก็ได้กำลังการขึ้นมาจาก21ก็ขึ้นมาเป็น106เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะอาจจะขึ้นมาจนใกล้จะเสร็จแล้วเนาะแล้วก็ขึ้นมาเรื่อยๆประมาณแบบนี้กันเลย แล้วก็ไปที่ขั้นตอนในการทำไปเรียบหรือจะฟอนต์อะไรยังไงกันเลยด้วยเผื่อว่าใครที่เข้ามารับชมไปแล้วก็สนใจที่อยากจะเข้ามาใช้งานหรือว่าจะเข้ามาทำตาม สามารถที่จะกดเข้ามาในลิงก์เว็บไซต์ที่ได้ทิ้งไว้ให้เพื่อเข้ามาใช้งานทำตามกันไปได้ หรือเข้ามาใช้งานกันแล้วสนใจหัวข้ออื่นเพิ่มเติมยังไงในตัวเว็บไซต์ก็จะมีให้ได้ใช้งานประมาณนี้ หรือใครที่เข้ามาใช้งานอยากจะแนะนำให้กับเพื่อนๆหรือคนอื่นได้เข้ามาใช้งานตามในตัวเว็บไซต์ยังมีหัวข้อที่อยู่ตรงด้านนี้เป็นคำว่าแนะนำเพื่อน ให้กับคุณผู้ชมได้กดเข้ามาเพื่อที่จะไปทำการคัดลอกลิงก์เพื่อส่งให้กับเพื่อนหรือคนรู้จักเพื่อเป็นการแนะนำให้เข้ามาใช้งานต่างๆในตัวเว็บไซต์กันได้ ก็ถ้าว่าสนใจยังไงก็ลองเข้ามาดูกันได้เลยกับในตัวของเว็บไซต์ที่มีหน้าต่างตรงนี้หรือสนใจหัวข้ออื่นเพิ่มเติมยังไงก็อย่างที่ว่ากันไปแล้วก็ลองกดดูกันได้เลย และสำหรับในคลิปนี้ในการสอนเพิ่มยอดไลค์ก็จะมีประมาณนี้หากว่าดูกันแล้วแล้วก็ชอบหรือว่าทำตามกันไปแล้วก็สำหรับในวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้ว ใครที่ชมจนถึงตอนนี้สำหรับในวันนี้ก็ขอบคุณนะ